สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ จากก่อนหน้านี้กรณีที่ทางด้าน เอกอัครราชทูตของยูเครนประจำเยอรมนีนั้นเนี่ยครับได้ออกมาเขียนข้อความบนโซเชียลมีเดีย ต่อว่าไปยังทางด้าน รัฐบาลของเยอรมนีภายใต้การนำของโอลาฟชอเนี่ยครับว่าเยอรมนีนั้นเนี่ยครับ ไม่มีความจริงใจและที่ผ่านมานั้นเนี่ยปากบอกว่าจะมีการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับยูเครนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนั้นไม่ได้มีการจัดส่งให้อย่างที่มีการพูดแม้ว่ายูเครนนั้นรับปากนะครับว่าจะเป็นกำแพงเป็นด่านหน้าในการที่จะปกป้องยุโรปตะวันออกให้กับทางด้านเยอรมนีแล้วก็ตามเนี่ยครับ เรื่องนี้ล่าสุดนั้นปรากฏว่าวันที่ 7 มิถุนายน 2565 นิตยสารเดชปีเกลนะครับซึ่งเป็นนิตยสารข่าวรายสัปดาห์ชื่อดังของเยอรมนีนั้นเนี่ยครับได้ออกมาให้ข้อมูลบอกว่า เป็นข้อมูลจากแหล่งข่าวของรัฐบาลเยอรมนีที่ไม่ประสงค์จะออกนามบอกว่ารัฐบาลเยอรมนีนั้นมีความกังวลภายในว่ายูเครนอาจมีความมั่นใจมากเกินไปหากได้รับชัยชนะ ก็อาจจะเปิดฉากบุกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียซึ่งหากเป็นเช่นนั้นก็หมายความว่ารถถังของเยอรมนีต้องกลับเข้าไปในดินแดนรัสเซียอีกครั้งโดยเรื่องนี้เป็นการอ้างอิงไปถึงเมื่อครั้งนาซีเยอรมันบุกเข้าไปยังสหภาพโซเวียตในปี 1941 สื่อมวลชนรายนี้รายงานเพิ่มเติมว่าความกลัวว่าอาวุธของเยอรมันนั้นจะถูกนำไปโจมตีรัสเซียชี้ให้เห็นถึงความไม่ไว้วางใจที่เยอรมนีนั้นมีต่อประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนและนั่นเป็นเหตุผลที่อุตสาหกรรมการป้องกันประเทศในเยอรมนีไม่ได้รับอนุญาตให้ส่งมอบรถถังต่อสู้เนี่ยครับไปให้กับทางด้านกองทัพยูเครน จนถึงขณะนี้มีเพียงโปแลนด์และก็สาธารณรัฐเช็กเท่านั้นที่มีการส่งรถถังให้กับยูเครนแต่ไม่ใช่ผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ถ้าไปเทียบกับทางด้านสหราชอาณาจักรสหรัฐแล้วก็ฝรั่งเศส ตั้งแต่ช่วงที่รัสเซียเข้าไปเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนในปลายเดือนกุมภาพันธ์เยอรมนีนั้นได้จัดหาอาวุธในระดับที่ไม่รุนแรงให้กับยูเครนและขนาดของการส่งมอบก็ลดน้อยลงไปเมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่งมีการขนส่งอาวุธจากเยอรมนีเพียง2ครั้งเท่านั้นที่ขนส่งไปให้กับยูเครนในช่วงระหว่างวันที่30มีนาคมถึงวันที่20พฤษภาคมแม้ต่อมาเยอรมนีนั้นจะรับปากกับทางด้านยูเครนว่าจะมีการส่งมอบอาวุธหนักไปให้ยูเครนแต่ว่าท้ายที่สุดนั้นไม่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้แหละครับก็เลยไปสร้างความไม่พอใจให้กับทางด้านยูเครนว่าเยอรมนีนั้นไม่มีความจริงใจแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็ได้มีการไม่ให้ทางด้านประธานาธิบดีของเยอรมนีนั้นเข้าประเทศด้วยแล้วเรื่องนี้แหละก็สร้างความไม่พอใจให้กับทางด้านโอลาฟชอซึ่งก็ไม่เดินทางไปเยือนกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเพราะบอกว่าทางด้าน ยูเครนนั้นเนี่ยครับไม่ให้ ความสำคัญกับทางด้านประธานาธิบดีของเยอรมนีนี่เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับเหตุที่เยอรมนีนั้นเนี่ยไม่ส่งมอบอาวุธให้กับยูเครนเพราะไม่ไว้ใจวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีโอกาสนะครับในการที่จะตัดสินใจนำเนี่ยนะครับอาวุธเหล่านั้นแล้วก็เข้าโจมตีรัสเซียซึ่งอาจจะสร้างความขัดแย้งให้กับทางด้านรัสเซียและเยอรมนีได้นั่นเองครับ